แล้วก็ h ก็คือความสูงของทรงกระบอกนั่นเอง โอเคนะคะ ก็ ตัวพื้นฐานที่เราจะรู้อีกคืออะไรอีกก็คือคำว่า อันนี้ทฤษฎีพีทาโกรัสก็ตั้งแต่ม.2 เช่นกันถูกไหมคะในการ หาความยาวของด้าน ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นะคะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะนั้น รูปสามเหลี่ยมมุมฉากไม่อยากให้จำว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองอันนี้เขาแค่ แทนเป็นสัญลักษณ์มาให้เป็นตัวอักษรมาให้เฉยๆแต่อยากให้จำเป็นในลักษณะของด้านประกอบมุมฉากกับด้านตรงข้ามมุมฉากมากกว่านะคะเพราะถ้าเกิดไปเจอบางที่เขาไม่มีตัว อักษร A B C น้อยมาให้แบบเนี้ยนะคะเพราะนั้นไม่อยากให้จำว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเกิดไปเจอแบบกอไก่ขอไข่คอควายขึ้นมานักเรียนก็อาจจะสับสนได้นะคะเพราะนั้นอยากให้จำว่าด้านประกอบมุมฉากมุมฉากของตัวเองคือมุมที่ตั้งฉากกัน ด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองก็จะเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่านั้นเองด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากนะคะเราก็สามารถหาความยาวของแต่ละด้านได้ ซึ่งสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีประโยชน์ในการหา ความสูงของรูปทรงต่างๆซึ่งเราก็จะต้องใช้ความรู้ในเรื่องนี้มาประกอบด้วยนะคะเพราะนั้น พริซึมทรงกระบอกหรือว่าทฤษฎีพีทาโกรัสที่เราเรียนกันมา ก็ได้กลับเอามาใช้ร่วมด้วยนะคะกับการหาในเรื่องนี้ของเรา โอเคเนาะ ดังนั้นรูปทรงต่างๆค่ะอย่างอันแรกเลยคือพีระมิด พีระมิดนี่จะมีลักษณะ คล้ายกันกับปริซึม นี่จะคล้ายกันกับปริซึมยังไงเพราะเขาบอกว่าพีระมิดเนี่ยมันคือ การที่นักเรียนแบ่งปริซึมออกเป็น3ส่วนเท่าๆกัน นักเรียนจะได้มาเป็นพีระมิด1ชิ้น หรือพีระมิด1ชิ้นนะคะถ้าเอาไปประกอบกัน3อันเนี่ย มารวมกันเนี่ยมันจะได้ปริมาตรเท่ากับ ปริซึม1อันเลย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือฐานจะต้องมีขนาดเท่ากันนะคะแล้วปริมาตรมันจะได้เท่ากันเลย หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือพูดง่ายๆก็คือพีระมิด3อันนะคะปริมาตรของพีระมิด3อันรวมกันจะได้เท่ากับ ปริซึม1อันนั่นเองนะคะเดี๋ยวมันมีกิจกรรมข้างล่างเดี๋ยวเรามาดูกัน ลักษณะหน้าตาของพีระมิดอันนี้เขายกตัวอย่างเป็นสถานที่ต่างๆให้ดูนะคะอย่างสถานที่แรกก็คือ อันนี้ที่ธรรมศาสตร์โดม อันนี้เป็นโดม โดมหลังคาที่เขาเรียกว่าแม่โดมอะค่ะใครที่อยากไปอยู่ธรรมศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นลูกแม่โดมนะคะก็คือจะมีตัวโดม อยู่บนยอดของ อาคารนั่นเองนี่ลักษณะตรงนี้ โดมนี้เป็นโดมที่ มีรูปร่างเป็นทรงน่าจะแปดเหลี่ยมนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8น่าจะเป็นโดมแปดเหลี่ยมด้วยกันซึ่งอันนี้เป็นอาคารเก่าแก่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เลยนะคะใครเป็นลูกแม่โดมเนี่ยก็คือเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเอง นะคะก็ทรงพีระมิด ก็คือเป็นพีระมิดฐานแปดเหลี่ยมโดย ด้านข้างเห็นไหมคะด้านข้างจะเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปที่จุดยอด จุดหนึ่ง นี่เราเรียกว่าพีระมิดนั่นเอง ด้านข้างจะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมหมดเลยนะคะทุกด้านแล้วก็มีฐาน อยู่หนึ่งฐานด้วยกัน แล้วด้านข้างก็ไปจดกันที่ปลายยอดหนึ่งจุด นี่เลยเราเรียกว่าพีระมิด ซึ่งโดมของธรรมศาสตร์นี้เป็นพีระมิดฐานแปดเหลี่ยมนั่นเอง นะคะเดี๋ยวเผื่อใครเรียนจบม.6 ได้ไปเรียนในรั้ว ธรรมศาสตร์ก็เดินไปดูได้นะคะเป็นอาคารเก่าแก่ของมหาวิทยาลัยเลย อีกอันนึงค่ะอันนี้เป็นศาลากลางน้ำเนาะนี่ก็จะเป็นฐานสี่เหลี่ยมนี่เลยแล้วก็มีด้านข้างขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยมทุกด้านเช่นกันนะคะก็เรียกว่าเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนั่นเอง นะคะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเวลาเรียกชื่อก็เรียกตามฐานเลย ที่เขาให้มานะคะ ห่วยห่วยห่วย What อันนี้ก็เช่นกันนะคะ เป็นจุดชมวิวนี่ก็ฐานเป็นน่าจะแปดเหลี่ยมเช่นกันนะคะส่วนใหญ่สถาปัตยกรรมถ้าเกิดมาจากทางตะวันตกส่วนใหญ่เขาจะสร้างเป็นในลักษณะของแปดเหลี่ยม พวกสไตล์ฝรั่งเศสพวกอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็เพราะว่าอะไรมันก็สร้างยากเนาะแต่ว่ามันก็มีความสวยความงดงามพอสมควรเพราะว่ามันก็จะมีความละเอียดในเรื่องของมุมในเรื่องอะไรต่างๆและสังเกตค่ะสิ่งที่ส่วนใหญ่เขาจะสร้างกันคือเขาจะสร้างในลักษณะที่เป็นเหลี่ยมที่เท่ากันทุกด้าน หรือเราเรียกว่าแปดเหลี่ยมด้านเท่าหกเหลี่ยมด้านเท่า นั่นเองห้าเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองนะคะเพื่อให้เกิดความสมดุลของอาคาร ส่วนใหญ่แต่ละด้านมันจะเท่ากันด้วยนะคะ โอเคเนาะ ก็อันนี้ เป็นลักษณะภาพก่อนนะคะวันนี้เรามาทำความรู้จักกันคร่าวๆก่อนในเรื่องของรูปทรงต่างๆดังนั้นค่ะหน้าตาพีระมิดที่ เราจะได้ศึกษากันพีระมิดก็คือประกอบไปด้วยส่วนประกอบของพีระมิดก็คือ มียอดค่ะมียอด1จุด เป็นจุดรวม ของด้านข้าง นะคะมียอดมีสัน สันก็คือด้านข้างของพีระมิดเนี่ยแหละค่ะด้านสันนะคะแล้วก็มีส่วนสูง ซึ่งพีระมิดเห็นไหมคะว่าหน้าตามันอาจจะไม่ได้ตรงเสมอไป มันอาจจะเป็นพีระมิดที่เอียง พีระมิดเอียงหมายความว่ายังไงแสดงว่าด้านสามเหลี่ยม คุณครูหาเมาส์ไม่เจอ ด้านสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมแต่ละด้านมันไม่เท่ากันเห็นไหมคะมันจึงทำให้พีระมิดมีลักษณะที่เอียง ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะเราก็เรียกว่าพีระมิดเช่นกัน โอเคเนาะ ส่วนสูง แต่ส่วนสูงเนี่ยแหละค่ะที่มันจะแตกต่างกันก็คือส่วนสูงเนี่ย เราต้องใช้ เป็นในลักษณะของความสูงจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐานเสมอ ไม่ว่าจะเอียงไปขนาดไหนหรือว่าจะเป็นลักษณะตรงก็ตาม แต่ความสูงที่เราจะเอามาคำนวณหา ปริมาตรหรือหาพื้นที่ผิวต่างๆเราจะใช้สูงตรง สูง ที่อยู่จากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐานเท่านั้น เราเรียกว่าความสูงของพีระมิดนั่นเอง นะคะแล้วก็สิ่งที่เราจะรู้จักอีกก็คือฐาน อย่างกรณีตัวอย่าง2พีระมิดนี้ก็คือเป็นพีระมิดฐาน หกเหลี่ยมนั่นเอง นะคะก็นี่เป็นหกเหลี่ยม ก็เรียกว่าพีระมิดฐานหกเหลี่ยมนั่นเองตามนั้นเลยนะคะตามชื่อฐานเลย โอเคเนาะเพราะนั้นพีระมิดนะคะ เวลาเรียกชื่อก็เรียกตามฐานเลยพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมก็แสดงว่าฐานเป็นสี่เหลี่ยมพีระมิดฐานห้าเหลี่ยม พีระมิดฐานแปดเหลี่ยมแบบนี้นะคะก็เรียกตามชื่อของฐานของมันเลย เรียกว่าพีระมิดนะคะ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นค่ะหน้าตาพวกนี้อันนี้แบบฝึกหัดนี้น่าจะ อันนี้เดี๋ยวคุณครูพูดไปเลยแล้วกันนะคะมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะนักเรียนก็แค่ทำความเข้าใจในรูปทรงของมันเฉยๆนะคะโอเคโจทย์เขาก็จะถามว่าข้อไหนเป็นพีระมิดบ้างอย่างข้อแรกนี้นะคะ หลังคาเขาให้พิจารณาที่หลังคาของทุกรูปเลย ว่ารูปไหนเป็นพีระมิด นะคะอย่างข้อแรกเนี่ยน่าจะอยู่ทางประเทศจีนหรือเปล่านะคะ อย่างข้อแรกเนี่ย เป็นพีระมิดไหมไม่เป็นไม่เป็นเพราะเนื่องจากว่าอะไรหลังคาของ รูปนี้นี่ถ้าคุณครูวาดรูปมันก็คือหน้าตาเป็นอย่างนี้ถูกไหมคะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็ลากไปข้างหลังนี่ นี่นี่แบบนี้ เพราะฉะนั้นหน้าตารูปทรงแบบนี้ไม่ใช่พีระมิดถูกไหมคะแต่ว่าเป็น ปริซึมนั่นเองถูกไหมเอ่ยมันคือปริซึมฐานสามเหลี่ยมนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นอย่างข้อแรกนี้ก็ไม่ได้เป็น นักเรียนอาจจะทำตามทำไปด้วยกันกับคุณครูก็ได้เนาะในหนังสือของนักเรียนเองนะคะ หรือจะเป็นข้อ2ค่ะ พีระมิดฐานต้องเป็นเหลี่ยม แต่ว่าข้อ2นี้ หลังคาไม่เป็นเหลี่ยมเลยหลังคาเป็น กลม นะคะซึ่งลักษณะอันนี้เราก็จะเรียนในรูปต่อไปก็คือเป็นทรงกรวยนั่นเอง ไม่ใช่พีระมิดนะคะเพราะว่ากรวยเนี่ยคือฐานจะเป็นวงกลม นะคะเพราะนั้นก็ไม่ใช่พีระมิดเช่นกันในข้อ2ข้อ3เป็นไหมอันนี้ชัดเจนเลยข้อ3เป็นแน่ๆเลยนะคะเพราะว่าฐานเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีจุดยอดอยู่จุดเดียว นี่แล้วก็เป็นสามเหลี่ยมขึ้นไป ข้อ4ไม่เป็นแน่ๆหลังคาอันนี้นะคะเพราะอะไรนี่เหมือนกับข้อ1เลย หน้าตาของมันจะเป็นในลักษณะนี้นี่เห็นไหม นี่เหมือนเต็นท์เลยนะคะก็จะเป็นอันใหญ่ๆแต่ว่าบ้านสวยดีเนาะ <laughs> ข้อ5ก็ไม่เป็นเช่นกันนะคะดูง่ายๆเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นวงกลมฐานเป็นวงกลม ข้อ6เป็นแน่ๆเลยสวยด้วย อยากมีจังเลยอะนะคะก็มีฐานเป็นน่าจะหกเหลี่ยมดูท่าแล้วน่าจะเป็นหกเหลี่ยมนะคะแล้วก็มีจุดยอดอยู่เพียง1จุด นี่เลยด้านข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมหมด ทั้ง6ด้าน ก็เป็นพีระมิดเช่นกัน โอเคเนาะน่าจะพอได้นะคะแล้วก็ส่วนข้อ2นี้เขา ยังไม่ได้ให้เป็นแบบฝึกหัดนะคะอันนี้ถือว่าเรามารู้จักหน้าตาของพีระมิดไปด้วยกันเลยเนาะทำไปด้วยกันเลย นะคะ ส่วนข้อ2ใหญ่นี้เขาบอกว่าให้ตอบว่าเป็นพีระมิดชนิดไหน ก็อย่างที่บอกไปเนาะอันนี้ไม่ต้องทวนซ้ำก็ได้เนาะ ดูจากฐานค่ะว่าฐานเป็น รูปอะไรนะคะนักเรียนตอบชื่อพีระมิดตามฐานได้เลย อย่างข้อแรกฐานมันน่าจะเป็นด้านล่างนี้ถูกไหมคะเราก็เรียกว่าพีระมิด ฐานสามเหลี่ยมนั่นเอง นะคะนักเรียนเขียนตามคุณครูไปในหนังสือของนักเรียนได้เลยนะคะ อย่างข้อ2นี่มีฐานอยู่แค่ฐานเดียวค่ะ ฐานพีระมิดจะมีแค่1ฐานค่ะแล้วก็ด้านข้างเป็นสามเหลี่ยม นะคะเพราะนั้นอย่างอันนี้ก็จะเรียกว่าพีระมิด ฐานสี่เหลี่ยมนั่นเอง ถ้าไม่ชัวร์ว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็เขียนเฉยๆค่ะว่าฐานสี่เหลี่ยม นะคะ แต่อันนี้น่าจะเป็นจัตุรัสนะเนี่ย ก็เช่นกันนะคะ ข้อ 4 ข้อ 5 ก็นักเรียนสามารถตอบลงไปได้เลย เขียนลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ คุณครูไม่ได้ให้ส่งอะไรเนาะ แต่ถือว่าเป็นการให้นักเรียนได้ทบทวนของนักเรียนไปเองแล้วกันนะคะ โอเค พอมีเวลาไหมเอ่ย อ่ะ ได้อยู่ คุณครูขอขึ้น การใช้สูตรก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราค่อยมาฝึกทำโจทย์กัน เรามารู้จักสูตรในการหาปริมาตรก่อน จากกิจกรรมนี้ โอเคเนาะ เราไม่ต้องทำกิจกรรมก็ได้เนาะ แต่เราทำความเข้าใจจากรูปของเขาที่เขาอธิบายไว้แล้วกันนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดในการหาปริมาตรเนี่ย สมมุติว่า เขาสร้างรูปทรง ขึ้นมา1รูปทรงโดยใช้กระดาษแข็ง นะคะ ใครอยากทำลองทำได้นะคะ สร้างรูปทรงโดยใช้กระดาษแข็ง สร้างเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมด้านเท่ากับพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะคะ ได้มาเป็น2อันแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เขาก็บอกว่าเขาเอาทรายค่ะ มาดูขั้นตอนของเขากัน โอ้ยทำไมกดอันนี้ช้าจัง เขาบอกว่าเขามีกล่องทรงสี่เหลี่ยม นะคะ โดยที่ฐานของกล่อง กับความสูงของกล่อง มีขนาดเท่ากันเลยกับพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะคะ โดยที่ฐานตรงนี้นี่ กับตรงนี้ของเขาเท่ากันเลย ตรงนี้กับตรงนี้เท่ากันเลย แล้วก็ความสูงจากจุดยอดลงมาที่ฐานที่มาตั้งฉากเนี่ยค่ะ กับความสูงของเขาเนี่ย เท่ากันเลยคุณครูให้เป็น h เท่ากัน นะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาตักทรายลงไปเนี่ย เทใส่ลงไป ในกล่องสี่เหลี่ยมด้านขวามือเนี่ย เขาสามารถเทใส่ลงไปได้ทั้งหมด3ครั้งด้วยกัน แบบเต็มๆเลย เต็มๆพีระมิดเลย เนี่ยเห็นไหมคะ ถึงได้บอกตั้งแต่ตอนแรกว่ามันคือ3เท่าของปริซึมนั่นเอง ซึ่งมันก็จะนำมาซึ่งสูตรในการหาปริมาตรของพีระมิด ก็คือเศษ1/3ของปริซึมนั่นเอง นะคะ หรือถ้าตามสูตรเลยก็คือเศษ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูงนั่นเอง แต่จำง่ายๆก็คือมันคือ3เท่า ของทรงปริซึมนั่นเอง โอเคเนาะ เพราะนั้น พีระมิด1ส่วนพีระมิด1อันเนี่ยมันคือเป็นแค่1คุณครูต้องอธิบายยังไง <laughs> ก็คือต้องตักพีระมิดใส่ลงไปในมันจะสามารถตักทรายจากพีระมิด ใส่ลงไปในปริซึมได้ทั้งหมด3ครั้งด้วยกันมันก็จะได้ปริมาตรที่เท่ากันพอดี นะคะก็จะเป็นแค่1ส่วนแล้วก็เทไปเรื่อยๆ3ครั้งนะคะก็เลยได้มาเป็นสูตรในการหาปริมาตรก็คือเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูงนั่นเอง ซึ่งมันก็คือเป็นขนาดของปริซึมนั่นเอง นะคะก็จะได้มาเป็นสูตรที่เดี๋ยวเราจะเอาไว้ใช้ในการคำนวณกัน เนาะ ได้ดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะจะได้ ไม่เสียเวลา ว่าย ไปแล้วไปไกลแล้ว อย่างอันนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะกำหนดให้มีพีระมิดแก้วพีระมิดแก้วนะคะอยู่อันนึงนะคะที่มีฐานเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็แสดงว่ามีกว้างมียาวเนาะ ก็แล้วก็มีความสูงของพีระมิดคือ5เซนติเมตรอันนี้ก็คือง่ายๆเลยโจทย์แบบง่ายๆเลยนะคะพื้นที่ฐานของเราคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาว ไหมคะเราก็เอากว้างคูณยาวเลยค่ะก็คือเป็นพื้นที่ฐาน3คูณกับ4แล้วก็คูณกับความสูงของพีระมิด นี่เลย ก็จะได้คำตอบปริมาตรของพีระมิดแก้วนี้ก็คือ20ลูกบาศก์เซนติเมตร ปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์นะคะ พื้นที่หน่วยเป็น พื้นที่ก็จะเป็นอีกหน่วยหนึ่งนะคะพื้นที่ก็จะเป็น เซนตารางโทษทีพื้นที่ก็จะเป็นคำว่าตารางเซนติเมตรนะคะแล้วก็ปริมาตรจะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง cm กำลัง3เนาะ โอเค ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ได้อีกไหม พอได้อีกสักตัวอย่าง โอ้โหอันนี้อธิบายนานเลย ไม่เป็นไรได้อยู่5นาทีนะคะตัวอย่างนี้เขาบอกว่ามี ที่ทับกระดาษที่เป็นหินอ่อนอยู่2ลักษณะด้วยกันก็คือเป็น อันเล็กกับอันใหญ่ถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าเกิดอันที่ทับอันเล็กเนี่ยมีพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐาน เท่ากับ 25 ตารางเซนติเมตร พื้นที่ฐานของอันเล็กนะคะ เป็น ตารางเซนติเมตรก็คือ 25 ตารางเซน โดย 2 อันนี้ ลักษณะแล้วน่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่อ๋อนี่เขาบอกมาเลยว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะนั้นเดาไม่ยากเลยค่ะ มันคือกว้างคูณด้านคูณด้านถูกไหมคะ ซึ่งด้านคูณด้านมันก็คือต้องเป็น5คูณ5แน่ๆ เพราะมันคูณกันแล้วได้ 25อ่ะ เรารู้แล้วว่าด้านของ รูปเล็ก ฐานของมันก็คือ5คูณ5นั่นเอง นะคะ เสร็จแล้ว เราไม่ทราบความสูง โจทย์ถามว่าความสูง ของที่ทับกระดาษอันใหญ่ อ๋อ เขาให้มาด้วยว่าความสูงของที่ทับกระดาษอันใหญ่เป็น2เท่าของความสูงของที่ทับกระดาษอันเล็ก สิ่งที่เราจะหาก็คือความสูงจากจุดยอดนี้ลงมาตั้งฉากนี่ ว่ามีความสูงเท่าไหร่ ให้เป็น h ถูกไหมคะ แล้วก็อันใหญ่ก็เป็น 2h เพราะเขาบอกว่าสูงเป็น2เท่าเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ดังนั้นปริมาตรของพีระมิด สุดก็คือเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงถูกไหมคะ เรามาหาอันใหญ่ก่อน อันใหญ่ก็คือ1ส่วน3คูณ a กำลัง2เราไม่รู้ค่าอะไรเลยของอันใหญ่เนาะ เราก็ติดตัวแปรไว้นะคะ คูณกับ 2h ความสูงกำหนดไว้ว่าเป็น 2h ส่วนอันเล็กค่ะ อันเล็กเรารู้ว่าพื้นที่ฐานเท่ากับ 25 เนาะ แล้วก็สูง h นั่นเอง เพราะนั้น เราก็เลยเกิดเป็นสมการ2สมการด้วยกัน เขาบอกว่า เนื่องจากว่ากระดาษอันใหญ่เนี่ย มีปริมาตรเป็น8เท่าของที่ทับกระดาษอันเล็กจากโจทย์ด้วยอ๋ออันนี้ง่ายเลยนะคะเราทำไปตามโจทย์เรื่อยๆที่โจทย์เขาให้มา ปริมาตรเป็น8เท่าของอันเล็ก เพราะฉะนั้นปริมาตรของใหญ่ก็คือชุดนี้เลยทั้งชุด เท่ากับ8เท่าของอันเล็กก็เอา8คูณเข้าไป กับปริมาตรของอันเล็ก นะคะตามโจทย์เลยเนาะ อันไหนเราไม่รู้เราก็ให้เป็นตัวแปรไว้นะคะเสร็จแล้วมันก็สามารถแก้สมการได้เลย นี่ตัว h มันจะหายไปหมดเลย นะคะ ก็จะได้อยู่ที่ a กำลัง2เท่ากับ100นักเรียนก็รวมตัวเลขก้อนไหนเป็นตัวเลขก็รวมกันนะคะย้ายข้างหารกันไปหารกันมาตัว h เนี่ยมันน่าจะย้ายข้างกันไปกันมาแล้วมันเหมือนจะตัดกันไปพอดีนะคะมันจะหายไปพอดีแล้วก็จะได้ค่า a ซึ่งค่า a ก็คือ ด้านของ พื้นที่ด้านของรูปใหญ่นั่นเองก็คือ ยาวด้านละ10นั่นเอง นะคะเพราะว่า a กำลังสองมีค่าเป็น100ก็คือพื้นที่ฐาน a เดียวก็จะมีค่าเป็น10นะคะเราก็จะได้ ฐานว่ายาวด้านละ10เซนติเมตรนั่นเอง ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ก็เราก็เทียบกันเฉยๆเลยอันนี้จริงๆตัวแปร เรากำหนดกันจริงๆแต่ถ้าเกิดตามโจทย์เนี่ยโจทย์เขาให้มาหมดแล้วเนาะแค่เรากำหนดให้มันอยู่ในรูปของตัวแปรไปแล้วก็แก้สมการธรรมดาเลย นะคะโอเคค่ะงั้นก็เดี๋ยว วันนี้เรารู้ตัวอย่างในการหาปริมาตรไปแล้วเนาะวันนี้ยังไม่ให้การบ้านแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเดี๋ยวจะมาทำแบบฝึกหัดให้ดูเป็นบางข้อแล้วกันแล้วก็ส่วนเดี๋ยวนักเรียนจะทำข้อไหนอะไรยังไงเดี๋ยวคุณครูค่อยแจ้งชั่วโมงหน้าแล้วกันนะคะ มีใครจะสอบถามอะไรก่อนไหมเอ่ย
อาจารย์คะ นนทวัฒน์ลานะคะ
นนทวัฒน์ลานะคะ
สุรบดินทร์ด้วยนะคะ
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเรามาดูโจทย์กันในเรื่องของการหาปริมาตร ตกไปนานเลยเนี่ย นะคะ แป๊บหนึ่ง โอเคค่ะมีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย
อาจารย์คะขออนุญาตนะคะเมื่อกี้หนูไปเข้าห้องน้ำมาก็เลยไม่ได้ฟังว่าวันนี้มีการบ้านไหมนะคะอาจารย์
ยังค่ะยังก็วันนี้ยกตัวอย่างให้ดู2ตัวอย่างก่อนแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเดี๋ยวจะมาทำโจทย์ในหนังสือให้ดู เป็นตัวอย่างก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว ค่อย ให้ทำแบบฝึกหัดวันพรุ่งนี้ค่ะ โอเคเนาะเดี๋ยวจะแจ้งพรุ่งนี้ค่ะว่าให้ทำแบบฝึกหัดไหนบ้างส่งในสัปดาห์นี้
ขอบคุณ
โอเคนะคะงั้นเดี๋ยวก็พรุ่งนี้เนาะที่เราจะเจอกันอ๋อไม่ใช่วันพฤหัส เดี๋ยววันพฤหัสเจอกันนะคะก็เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของปริมาตรของพีระมิดนะคะโอเคมีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย ไม่มีเนาะไม่มีงั้นก็เดี๋ยวเจอกันวันพฤหัสค่ะสวัสดีค่ะ